ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็วัตถุดิบหาง่ายมากๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะ เราจะใส่เกลือค่ะลงไปนะคะ ด้านนี้ก็ใส่เกลือนะคะ ด้านที่เป็นนมนะคะ ตามด้วยน้ำตาลทรายค่ะ และนมค่ะ นะคะ ด้านสีขาวใส่เกลือ น้ำตาลทราย นมและแป้งค่ะ จากนั้นเปิ้ลใส่ยีสต์ด้านบนสุดนะคะ อีกด้านหนึ่งนะคะ เปิ้ลจะใช้น้ำแดงเฮลซ์บลูบอยค่ะ หรือน้ำหวานนะคะ น้ำหวานแบบ syrup นะคะรส strawberry ก็ได้ค่ะ จากนั้นนะคะน้ำเปล่าค่ะ แป้งทำขนมปังค่ะ ตามด้วยยีสต์ค่ะ เปิ้ลจะนวดให้เข้ากันนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันดีก่อนที่จะใส่เนยนะคะ ใครนวดมือนะคะ ก็ทำเหมือนกันนะคะ นวดทุกอย่างให้เข้ากันดีก่อนแล้วค่อยใส่เนยค่ะ นวดทีละสี นวดสีหนึ่งเสร็จแล้วเอาไปแช่ตู้เย็นระหว่างรอนวดอีกสีหนึ่งนะคะ เปิ้ลนวดจนโดนเนียนดีแล้วนะคะ จากนั้นนะคะเราจะใส่เนยนะคะ หยุดเครื่องนะคะ ใส่เนย จากนั้นเราเปิ้ลจะนวดต่อจนจบโปรแกรมนะคะ อันนี้เปิ้ลนวดไปประมาณ 10 นาทีนะคะ แล้วเดี๋ยวเปิ้ลจะนวดต่อจนจบโปรแกรมอีก 20 นาทีนะคะ ใครนวดมือให้นวดจนขึ้นฟิล์มเลยนะคะ ตอนนี้นะคะ นวดจนแป้งเนียนเงาและขึ้นฟิล์มค่ะ ใครนวดเครื่องก็นวดจนขึ้นฟิล์มตามโปรแกรมปกติค่ะ จะเห็นว่าใส่เนยลงไปแล้วโดจะแฉะขึ้นนะคะ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะคะ ไม่ต้องเติมแป้งนะคะ ถ้าใครนวดมือ เปิ้ลยกโถออกจากเครื่องแล้วนะคะ จากนั้นเปิ้ลจะคลุมฟิล์มนะคะ และจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ระยะเวลาพักแป้งก็ตั้งแต่ 40-90 นาทีนะคะ ดูที่ขนาดโดนะคะ ไม่จับเวลานะคะ เพราะว่าอุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าร้อนแป้งจะขึ้นเร็วนะคะ ถ้าหนาวแป้งก็จะขึ้นช้าค่ะ เปิ้ลพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เขาก็ขึ้นมาดีแล้วนะ เดี๋ยวเปิ้ลจะเอาออกมารีดนะคะ ทีละสี เดี๋ยวเอาแป้งออกมาก่อน เพื่อไม่ให้เป็นการเลอะเทอะนะคะ เปิ้ลจะทำสีขาวก่อนนะคะ แล้วค่อยทำสีชมพู เปิ้ลจะไล่ลงนะคะ แล้วก็ขึ้นรูปทีละสี เดี๋ยวสีชมพูมันเอาไว้ตรงนี้ก่อน แป้งแฉะติดมือเล็กน้อยนะคะ ให้ทาน้ำมันที่มือและอุปกรณ์ หรือโรยแป้งนวลนะคะ นี่มีสีขาวติดมาด้วยอะนะคะ จะรวบ แล้วพักเอาไว้ก่อนนะคะ สีขาวก็เหมือนกันนะคะ ไล่ลมนะคะ ไล่ลมแล้วเดี๋ยวครึ่งกลมพักเอาไว้พักเอาไว้ 20 นาทีค่ะ ให้กลูเตนคลายตัวนะคะ คลุมผ้าค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมารีดโดในส่วนของสีขาวก่อนนะคะ ส่วนของสีชมพูเปิ้ลคุมพักเอาไว้เหมือนเดิมนะคะ เตรียมพิมพ์นะคะ เปิ้ลใช้พิมพ์ 450 กรัมนะคะ หรือ 20 คูณ 10 คูณ 10 นะคะ เราจะรีดแป้งกว้าง 20 เซนแล้วก็ยาวประมาณ 30 นะคะ คือกว้างให้เท่ากับพิมพ์นะคะ โรยแป้งนวลเล็กน้อยค่ะกันติดนะคะ แป้งนวลที่เปิ้ลใช้ก็คือแป้งที่เราใช้ทำขนมปังนะคะ แล้วก็เอาแป้งลูบที่ไม้ด้วยนะคะ ที่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเดี๋ยวเราจะรีดสีแดงหรือสีชมพูนะคะ มันยกออกนะคะ เอาไปวางคลุมผ้าเอาไว้นะคะ รีดให้ได้ขนาดใกล้เคียงกันนะคะ มันยกสีขาวมาวางข้างๆนะคะ ปิดผ้าไว้เราจะได้สองสีแบบนี้นะคะ เราจะยกสีชมพูไปวางไว้บนสีขาวนะคะ เอาไม้มาพาดค่ะแล้ว ยกโดขึ้นมาค่ะ นี่นะคะ ถ้ามีติดก็แสะนิดนึงเนาะ ยกค่ะ ยกขึ้นมาแบบนี้นะคะ วางไปค่ะ เมื่อวางแล้วนะคะ จับให้เขาติดกัน กดค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็เอาพิมพ์มาวัดนะคะ นะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นม้วนค่ะ ม้วนแล้วกดนะคะ ไม่ให้มีผงอากาศนะ โดยเฉพาะ ตรงขอบเลยแบบนี้เลยนะคะ กด เมื่อกดแน่นแล้วนะคะ เราก็ม้วนเข้ามาทีเดียวค่ะ จากนั้นนะคะ ปิดตะเข็บให้เรียบร้อยค่ะ เอาด้านตะเข็บลงพิมพ์นะคะ ยกลงไปวางค่ะ กด ให้เนียนสนิทไปกับพิมพ์ จากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะพักแป้งนะคะ ให้ขึ้นมาอีก1 เซนจะถึงขอบพิมพ์นะคะ พักแป้งค่ะ ตอนนี้ขนมปังก็ขึ้นมาดีแล้วนะคะ มันก็วอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยววันนี้เปิ้ลจะปิดฝานะคะ แล้วอบค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราปิดฝาเลย ต้องปิดก่อนที่ขนมปังจะขึ้นมาถึงขอบพิมพ์นะคะ ไม่อย่างนั้นเดี๋ยวเขาจะย่นนะ โอเคค่ะ เปิ้ลพอดีขอบพิมพ์แล้ว จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะ อบสุกออกมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเปิดฝาดู นี่ก็เต็มพิมพ์สวยงามนะคะ เดี๋ยวเอาออกจากพิมพ์เลยนะคะ เขาจะได้ไม่แฉะ มีแป้งฉีกเล็กน้อยข้างๆ <laughs> โอเค สีก็สวยดีนะคะ เดี๋ยวรอขนมปังเย็นเป็นอุณหภูมิห้องนะคะ แล้วเราค่อยมาหั่นดูเนื้อด้านในกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ พบกันใหม่ในวิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ